ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มื้อนี้แม่น้อยมีเมนูทำหน่อไม้ส้มค่ะ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองค่ะ หน่อไม้ส้มเด้อ ผู้ใดเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มมันเน่ามันเสีย มาเบิ่งแม่น้อยเด้อจ้ะ เน่าเสียผู้ลางคนก็เฮ็ดเป็น ก็เป็นแล้วค่ะ ผู้ลางคนก็เฮ็ดยังบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ นี่ ยำหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ผู้ใดก็เฮ็ดเป็น ผู้ลางคนก็เฮ็ดบ่เป็น ผู้ลางคนก็เฮ็ดเน่าเฮ็ดเสีย มาเบิ่งแม่น้อยเฮ็ดมื้อนี้ บ่มีเน่าแล้ว บ่มีเสีย กินได้เป็นปีๆ เป็นปียังกินได้ ปี 2 ปียังกินได้ ขาวงามค่ะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ทุกคน เด้อ มาเบิ่งแม่น้อย น้อยสิเฮ็ด อุปกรณ์มีหยัง นี่ มีข้าวสาร มีเกลือ สองอย่างค่ะ มีสองอย่างนี่แหละค่ะ มีสองอย่าง ยำหน่อไม้ เอาหน่อไม้มาปอกล้างน้ำดีๆ ก็ยำ ยำแล้วก็แช่น้ำหึมมันพี่น้อง กำ คันซามกะละมัง 20 บาท 20 บาทนี่เนาะ 20 บาทนี่ เอากำเกลือไปจัก ใส่จักห้ากำมือหรือครึ่งถ้วยค่ะ ครึ่งถ้วย แล้วก็แช่น้ำหึมไว้ แช่ฮอดยามมื้อเช้า นี่แม่น้อยแช่แล้วเด้นี่ มันอ่อนแล้วนี่ ฮอดยามมื้อเช้านี่ ฮอดยามมื้อเช้ามามันก็อ่อน แล้วก็ปั้น ล้างปั้นน้ำจืดๆ ปั้นออกจืดๆ ค่ะ นี่ปั้นแล้วนี่ ปั้นน้ำออกจืดๆ ปั้นน้ำจืดๆ แล้วก็มาคั้นค่ะ มาคั้น มาคั้นมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย นี่สิคั้น เบิ่ง นี่ ยุบข้าวใส่จักหน่อยค่ะ อันนี้บ่หลายค่ะ เฮ็ดพอเป็นวิธีซื่อๆ แม่น้อยเฮ็ดมันหลายแล้ว หลายๆ แล้วค่ะ แล้วก็ยุบเกลือใส่ค่ะ มันบ่หลาย ประมาณสี่กวดเนี่ย สามสี่กวด มันบ่หลาย ใส่ประมาณนี้ค่ะ ก็ลองเบิ่งซะก่อน คั้นค่ะ คั้น คั้นดีๆ ระหว่างคั้นกินกาแฟไปนำค่ะพี่น้องค่ะ กาแฟนะคะเนาะ คั้นให้มันได้เลยค่ะ คั้น คั้นใส่กับเกลือ บ่มีหยังเลย กับเกลือกับข้าวสารนี่แหละ สองอย่างนี่แหละค่ะทุกคน ถ้ามันไหนบ่นัวบ่หยังสิ เฮาก็ ถ้าบ่นัวบ่หยังสิ เฮาก็หยิบเกลือใส่ได้เนาะค่ะ หยิบเกลือใส่ได้ ใส่ชูรสบ่ บ่ค่ะ บ่ใส่ คันถามว่าใส่ชูรสบ่ แม่น้อยบ่ใส่ แต่ผู้อื่นสิใส่อยู่ก็บ่จัก แต่ว่าแม่น้อยบ่ใส่ ชูรสบ่ใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่แต่เกลือนี่แหละกับข้าวสารนี่แหละ คั้นให้มันได้ๆ เนาะค่ะเนาะ คั้น ถ้าผู้ใดอยากใส่น้ำซาวข้าวอยากกินไว อยากกินไวก็อย่าใส่เค็ม มันอยู่ที่ปากเฮานี่แหละค่ะ อยากกินไวอย่าใส่เค็ม จักอาทิตย์หนึ่งก็กินได้ หรือ 2-3 มื้อก็กินได้ ถ้าใส่เค็มๆ หั่นกินได้เป็นปี เค็มก็บ่เค็มแฮงดอกค่ะ เค็มพอดีแซ่บพอดีนัวนี่ล่ะ บ่แม่นสิเค็มแจ๊ดเด้ เค็มพอดีนัวล่ะ คั้นให้มันได้ค่ะทุกคน จาง หยิบเกลือใส่อีก นี่จางเนาะค่ะเนาะ หยิบเกลือใส่อีก คั้นมันบ่เป็นน้ำ ค่ะ มันบ่เป็นน้ำ เอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ น้ำใส่จักหน่อย ถ้าผู้ใดอยากใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ แม่น้อยบ่ได้น้ำซาวข้าวไว้ บ่ได้เอาน้ำซาวข้าวไว้ แต่ว่าคั้นให้มันได้เด้พี่น้อง คั้นบ่ได้มันก็บ่เป็นหน่อไม้ส้ม มันก็สิเน่าสิเสียค่ะ เฮาคั้นบ่ได้ คั้นจนมันอ่อนอีหลีนี่พี่น้อง บ่ได้มีอิหยังยุ่งยากดอกค่ะ บ่มีหยังยุ่งยากหลาย ได้แล้วค่ะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ มีน้ำแหน่เล็กน้อย น้อยสิกรอกถุง กวดใส่กวดค่ะ กรอกใส่กวด บรรจุขวดนะคะ บรรจุขวดค่ะทุกคน กรอกใส่ขวด บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ บ่ได้เฮ็ดหลาย ซุมเฮ็ดหลายก็เฮ็ดไว้แล้ว หลายแล้วค่ะ กินได้ตั้ง 2 ปีก็ยังบ่เบิดอยู่ แซ่บคือเก่า ออกมากินนะพี่น้อง ยังอยู่บักหลายหนึ่ง น้อยเฮ็ดไว้ ปีนี้บ่ค่อยฮอดซ่า ว่าผ่าน บ่ค่อยมีผู้กิน ก็เลยบ่เฮ็ดว่าซั่น เฮ็ดเป็นพิธีซื่อๆดอกค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆว่า เออ เฮ็ดวิธีเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดแบบนี้มันเป็น อ๋อ มันสิได้สองขวดจั่งบ่พี่น้อง หายเต็มๆ ว่ามันสิได้สองขวดจั่งบ่ หน่อไม้สามหน่อน้อยๆค่ะ เมื่อวานนี้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มสู่หมู่เบิ่งก่อนนะว่า เออ บ่เต็มสองขวดซ้ำ เอาขวดมาไว้ว่ามันสิเต็มสองขวด บ่เต็ม ประมาณนี้ล่ะค่ะ น้อยบ่เฮ็ดหลายเนาะ เฮ็ดน้อยๆ เฮ็ดพออัน เฮ็ดให้หมู่เบิ่งซื่อจ้า เพิ่นว่าหลาย บ่ มันหลายแล้วล่ะค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีสองขวด ไปล้างดีๆ แล้วก็เก็บไว้เลยค่ะ แม่น้อยสิพาไปเบิ่งแม่น้อยเฮ็ดไว้ แต่ปีกายนี่นี่ แต่ปีกายนี่ ได้สามถาดอันนี้แหละนี่ สองสามอันนี้แหละนี่ ปีกายนี่ ยังอยู่ค่ะ กินบ่ทันได้หมดค่ะ เฮ็ดไว้กินเด้อค่ะ บ่มีเน่ามีเสียค่ะ บ่มีเน่ามีเสีย กินได้ปีหน้า แต่ว่าใส่น้ำให้มันท่วมตัวนี้เด้อค่ะ ใส่น้ำให้มันท่วมค่ะ ใส่บ่ท่วมมันจะแหล่ หน่อไม้นี่แม่น้อยก็เฮ็ดไว้ เฮ็ดนะ ค่ะ จบคลิปนะคะเพื่อนๆ จบคลิปนะคะเพื่อนๆทุกคน ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดจั่งซี้บ่เน่าบ่เสียค่ะ จ้า